สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีวันนี้ยังคงนำเสนอพระราชประวัติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ ค่ะคุณผู้ฟังคะแม้จะไม่มีโอกาสเข้าเฝ้ารับใช้ใกล้ชิดประชาชนธรรมดาสามัญก็มีวิธีแสดงออกถึงความจงรักภักดีความผูกพันต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทร์นี้เองเป็นราษฎรพวกแรกที่เริ่มธรรมเนียมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยไม่มีการตระเตรียมล่วงหน้า ค่ะท่านพันตำรวจเอกประสงค์ศรีสมบูรณ์ได้ให้คำสัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2525 ว่า ผมจำได้ว่าเป็นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2520 ท่านเสด็จไปพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้าน เมื่อพระราชทานเสร็จเสด็จเยี่ยมลูกเสือชาวบ้านทุกแถวเดินไปหมดจนเหลือแถวสุดท้ายเกิดมีลูกเสือชาวบ้านคนหนึ่งควักเงินรู้สึกจะ10 บาทถวายท่านท่านก็รับไว้เขาบอกว่า ขอให้สมเด็จย่าเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ สมเด็จย่าท่านเอาไปใช้เถอะ คนต่อไปก็ควักบ้างควักกันหมดเลยแถวอื่นบอกมาทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้จะให้ด้วยท่านก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาเพราะฉะนั้นเลยเพิ่มเวลาเยี่ยมอีกชั่วโมงเศษได้เงินเต็มถุงพลาสติก 2-3 ถุงเป็นถุงที่ใส่ของเล่นไปพระราชทานเด็กๆหลังจากนั้นรู้สึกว่าเลยเป็นประเพณีจะมีการถวายของถวายเงินคนละ5 บาท 10 บาทตามพระราชอัธยาศัย ค่ะนอกจากจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลกับพระหัตถ์ ประชาชนยังแสดงความจงรักภักดีด้วยการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ริเริ่มขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อาทิเช่นโครงการสร้างสวนสาธารณะตามจังหวัดต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2523 ในวันนั้นเองประชาชนบางส่วนก็ได้ปฏิบัติบูชาถวายความจงรักภักดี พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ได้เชิญชวนประชาชนมาไหว้พระ สวดมนต์ สมาทานศีล นั่งสมาธิภาวนา สงบกาย วาจา และใจ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพร ปรากฏว่ามีประชาชนชายหญิง เด็ก ผู้ใหญ่มากกว่า 300 คน นุ่งขาวห่มขาวมาร่วมนั่งสมาธิ สนทนาธรรม เพื่อถวายพระพรสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ค่ะนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของพระศรีธรรมนิเทศ ปาฐกถาเรื่องพร ซึ่งแสดงณสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย วันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 นะคะ ค่ะเป็นความพร้อมเพรียงอันเกิดจากความรัก ความภักดี มาจากจิตใจที่ศรัทธา ไม่มีผู้ใดบังคับ พระองค์พระราชทานความรักความเมตตา ปวงประชาก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความรักความภักดี ค่ะคุณผู้ฟังคะ ต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องราวที่อาวังโปสนะคะ ค่ะผู้ที่อาศัยอยู่ในแฟลตเลขที่ 19 ถนนอาวังโปส เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่างทราบดีว่ามาดามมหิดล สุภาพสตรีสูงอายุผู้พำนักอยู่ณแฟลตชั้นที่ 5 ชั้นสูงสุดนั้นมิใช่สามัญชนธรรมดา พระองค์คือสมเด็จพระบรมราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งประเทศไทย พระองค์ทรงเป็นสุภาพสตรีที่มีพระวรกายแบบบาง แม้จะเจริญพระชนมายุมากแล้ว แต่ก็ยังทรงกระฉับกระเฉง ณแฟลตแห่งนี้ พระองค์ประทับอยู่กับข้าหลวงชาวไทยคนหนึ่ง และดำรงพระชนชีพอย่างเรียบง่าย ประดุจคนธรรมดา เพื่อนบ้านบางคนเรียกพระองค์ว่าแรนแม ด้วยเข้าใจว่าทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระราชินีมาก่อน และบัดนี้ทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระพันปีหลวง แต่เมื่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้ยิน พระองค์ทรงแก้ความเข้าใจผิดว่า ฉันไม่ใช่ควีน ค่ะสมเด็จพระศรีนครินทร์ทรงเช่าแฟลตชั้นสูงสุดแห่งนี้มากว่า 30 ปีแล้ว ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2493 1913 ถนนอาวองโปสายนี้เป็นย่านที่มีแฟลตอยู่หลายหลังเรียงกันไป แฟลตบริเวณนี้ไม่ใช่ทำเลที่โก้หรูหรานัก เพราะมีแฟลตหลายหลังกระหนาบทั้งข้างหน้าและข้างหลังทำให้ผู้พำนักอาศัยแลเห็นทิวทัศน์ภูเขาและทะเลสาบอันงดงามของเมืองโลซานไม่ได้ถนัด แต่บริเวณนี้ก็จัดว่าเป็นทำเลดีแห่งหนึ่ง เพราะอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางของเมือง สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก และยังเป็นบริเวณที่เงียบสงบ เนื่องจากถนนซอยหน้าแฟลตห้ามไม่ให้รถวิ่ง จึงมีแต่ผู้คนเดินสัญจรไปมา ผู้อาศัยอยู่ในละแวกนี้ ส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีสูงอายุ มีข้าราชการบำนาญและศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยที่ปลดเกษียณแล้วบ้าง แฟลตเลขที่ 19 นี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ระหว่างที่ทรงพักผ่อนพระราชอิริยาบถอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทุกๆ2 ปีหลังจากเสด็จเยี่ยมราษฎรตามต่างจังหวัดในเขตธุรกันดารไกลคมนาคมทั่วทุกภาคของประเทศไทยเป็นเวลา 15 เดือนเศษติดต่อกันโดยตลอดแล้ว สมเด็จพระศรีนครินทร์ก็จะเสด็จไปประทับณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 8 เดือน เพื่อทรงพักผ่อนบำรุงพระวรกาย และทรงงานอื่นๆบ้าง การเสด็จเยี่ยมราษฎรพระราชทานสิ่งของต่างๆและทรงนำหน่วยแพทย์อาสาไปรักษาประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จเป็นเวลานานหลายๆเดือนย่อมจะทำให้ทรงเหน็ดเหนื่อยเหลือกำลัง มีบ่อยครั้งที่กำหนดพระราชกรณียกิจประมาณว่าจะมีประชาชนมาคอยเฝ้า 2,000 คน แต่เมื่อเสด็จถึงกลับมีประชาชนเป็นหมื่น สมเด็จพระศรีนครินทร์ก็พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มาคอยรับเสด็จเข้าเฝ้าโดยทั่วถึง ทรงเข้าพระราชหฤทัยดีว่า ทุกคนต่างเดินทางมาไกลเมื่อถึงเวลาที่ควรเสด็จกลับเพื่อทรงพักผ่อนมีผู้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จกลับก็รับสั่งว่า เขาเดินมากันเป็นวัน แล้วมาคอยเป็นเวลานานจะหนีไปไม่ได้หรอก จะต้องให้มีโอกาสเฝ้าอย่างใกล้ชิด ค่ะด้วยเหตุนี้แม้ว่าปกติจะทรงมีพระสุขภาพแข็งแรงแต่การเสด็จเยี่ยมราษฎรติดต่อกันเป็นเวลานานถึง15 เดือน ก็ย่อมจะทำให้พระกำลังลดน้อยถดถอยลง เมื่อถึงเวลานั้นมีผู้ได้ยินรับสั่งจากพระโอษฐ์เองว่า ไม่ไหวแล้ว ฉันต้องไขลานแล้ว ค่ะการเสด็จไปประทับณประเทศสวิตเซอร์แลนด์จึงเปรียบเสมือนการเสด็จไปทรงไขลานให้ทรงมีพระกำลังเสด็จกลับมาทรงช่วยเหลือราษฎรสืบต่อไป หม่อมเจ้าหญิงลุอิสาดิศกุลทรงเล่าว่าเมื่อเสด็จกลับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์พระน้ำหนักสมเด็จพระศรีนครินทร์เพิ่มขึ้น4 กิโลกรัมแต่เมื่อประทับในเมืองไทยนานๆเข้าพระน้ำหนักก็ค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่ง4 กิโลกรัมก็หมดไปเหลือพระน้ำหนักเพียง36 กิโลกรัมเท่านั้น การเสด็จไปทรงพักผ่อนแม้สักเพียงระยะหนึ่งก็ย่อมจะเป็นผลดีต่อพระพลานามัย นอกจากนี้การเสด็จเยี่ยมราษฎรทหารและตำรวจสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆพระราชทานแก่ราษฎรและเหล่าทหารตำรวจที่ประจำอยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารไกลทางคมนาคมด้วย ทั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิแพทย์อาสาจัดหน่วยแพทย์ไปตรวจรักษาประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลความเจริญอยู่เป็นประจำ การช่วยเหลือบำบัดทุกข์ร้อนของประชาชนดังนี้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเงินรายจ่ายส่วนใหญ่ได้มาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เหลือได้จากความร่วมมือของทางราชการบางหน่วย และจากการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจากประชาชนคนไทยและชาวต่างประเทศเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีหนึ่งพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่รวบรวมได้ก็ใช้หมดไปเพื่อการช่วยเหลือประชาชนเป็นส่วนมาก การเสด็จไปประทับณประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลาประมาณ8 เดือนนอกจากจะเพื่อทรงพักผ่อนและทรงงานอื่นๆแล้วก็เพื่อทรงประหยัดค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันก็ให้เวลาสำนักทรัพย์สินส่วนพระองค์รวบรวมเงินรายได้จากที่ต่างๆไว้ทรงใช้ช่วยเหลือประชาชนต่อไป การเสด็จไปประทับพักผ่อนณประเทศสวิตเซอร์แลนด์คงจะเป็นโอกาสให้ได้ทรงพักผ่อนอย่างแท้จริง ถ้าหากประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถในเมืองไทยแล้ว การที่จะทรงพักผ่อนตามลำพังว่างเว้นพระราชกิจต่างๆคงจะเป็นไปได้ยาก ค่ะท่านพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุล ได้บรรยายในรายการสนทนาปัญหาบ้านเมืองเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2525 ไว้ตอนหนึ่งว่า ท่านเป็นสมเด็จย่าตามที่ประชาชนเขาเรียกกัน ทุกคนก็อยากจะเฝ้าแหนกันทั้งนั้น ก็หลบไม่พ้น ท่านทรงหลบไปไกลไปประทับที่ภูกระดึงหรือเชียงใหม่ ก็ไม่วายจะมีคนไปรบกวน เพราะว่าความคิดความห่วงใยทำให้ต้องไปเฝ้าแหน นอกจากนั้นก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าพูดประสาชาวบ้าน ก็ว่าแม่ของพระเจ้าอยู่หัว ปล่อยให้ท่านประทับตามลำพังไม่ได้ ทางรัฐบาล ตำรวจ ทหารก็ไม่ยอม ต้องส่งกำลังไปอารักขา ท่านก็ไม่อยากจะรบกวนใคร คือไม่อยากให้ใครรบกวนเวลาทรงพักผ่อน ก็ไม่อยากรบกวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าบ้านผ่านเมืองก็ต้องเดือดร้อนด้วย นี่แหละเป็นสาเหตุ และทำไมต้องเป็นสวิส เพราะว่าท่านประทับสวิสเป็นเวลานาน ตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์ยังทรงพระเยาว์ ทรงคุ้นเคยกับสถานที่เพื่อนบ้านในโลซานเป็นอย่างดี ถ้าเผื่อไปประทับที่อื่นก็เป็นภาระในเรื่องการหาที่ประทับ หรือว่ากว่าจะทำความคุ้นเคยกับเพื่อนบ้านได้ก็นาน ค่ะคุณผู้ฟังคะ ติดตามรับฟังสารคดีใต้ร่มพระบารมีได้ในช่วงเวลานี้นะคะ และสามารถย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.net ค่ะ หรือเข้าเว็บไซต์ YouTube Search แล้วพิมพ์คำว่าใต้ร่มพระบารมี เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ